เรื่องราวลึกลับที่กำลังเป็นที่พูดถึงในหมู่คนไทยตอนนี้ ไม่ได้เป็นแค่ข่าวธรรมดาที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่กลับเป็นปริศนาที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ที่ใครหลายคนยังหาคำตอบไม่ได้ ทุกอย่างเริ่มต้นจากเหตุการณ์เล็กๆ ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษ แต่เมื่อมีคนเริ่มตั้งคำถามและขุดคุยลึกลงไป ความจริงที่ซ่อนอยู่กลับทำให้หลายคนถึงกับอึ้ง เพราะมันเชื่อมโยงกับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน ในตอนแรกข่าวนี้ถูกพูดถึงเพียงในกลุ่มเล็กๆ บนโลกออนไลน์บางคนบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญบางคนบอกว่ามันคือสิ่งเหนือธรรมชาติ แต่เมื่อมีหลักฐานบางอย่างถูกเปิดเผย ภาพถ่ายคลิปเสียงและคำให้การของพยานกลับทำให้ทุกอย่างเริ่มสั่นคลอน ความจริงเริ่มเผยตัวออกมาทีละนิด และสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เชื่อ มันกลับไม่เหมือนกันเลยหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุการณ์นี้เป็นเพียงความบังเอิญ หรือมีใครบางคนอยู่เบื้องหลังกันแน่ หนึ่งในเรื่องที่ทำให้หลายคนอึ้งคือรายละเอียดที่สอดคล้องกันเกินไป เหมือนมีใครบางคนกำกับเหตุการณ์ทั้งหมดให้เกิดขึ้นในแบบที่ต้องการ บางคนเชื่อว่าเป็นพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ ขณะที่อีกฝ่ายยืนยันว่าทุกอย่างมีเหตุมีผลและสามารถพิสูจน์ได้ เพียงแต่ยังไม่มีใครกล้าเปิดเผยความจริงออกมาทั้งหมด เพราะอาจมีผลกระทบต่อหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทีมงานที่ลงพื้นที่สืบค้นพบข้อมูลบางอย่างที่น่าตกใจ มีหลักฐานทางเอกสารภาพจากกล้องวงจรปิดและคำให้การจากชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น บางคนพูดตรงกันว่าได้เห็นสิ่งผิดปกติ บางคนกลับบอกว่าไม่เห็นอะไรเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือทุกคนยอมรับว่าเหตุการณ์นั้นไม่ปกติ ความกลัวและความสงสัยเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นดูจะขัดกับความเข้าใจของคนทั่วไป ในโลกออนไลน์ผู้คนแบ่งออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ฝ่ายหนึ่งเชื่อว่าเรื่องนี้คือการจัดฉาก เพื่อสร้างกระแสหรือผลประโยชน์บางอย่าง ขณะที่อีกฝ่ายกลับเชื่อว่ามีพลังบางอย่างที่เราไม่สามารถมองเห็นหรืออธิบายได้ด้วยเหตุผลธรรมดา หลายคนพยายามนำภาพมาตรวจสอบวิเคราะห์เสียงและแม้กระทั่งใช้เทคโนโลยี เอ ไอ เพื่อหาความจริงแต่ผลที่ออกมากลับยิ่งทำให้ปริศนายิ่งซับซ้อนขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาสังคมให้ความเห็นว่า เรื่องราวลึกลับแบบนี้สะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมของมนุษย์ที่มักจะสนใจสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ยิ่งเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้ ยิ่งกระตุ้นให้คนอยากค้นหาในขณะเดียวกันก็สร้างความกลัวและความสงสัยไปพร้อมกัน ส่วนผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีสื่อสารกลับมองว่า เรื่องนี้อาจถูกขยายเกินจริงผ่านโซเชียลมีเดีย เพราะข้อมูลบางส่วนไม่ได้รับการตรวจสอบอย่างถูกต้อง อย่างไรก็ตามความจริงที่อยู่เบื้องหลังยังคงเป็นปริศนา มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่อาจรู้ว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่พวกเขากลับเลือกที่จะเงียบบางคนถูกข่มขู่บางคนถูกกลบข้อมูลออกจากระบบอย่างลึกลับ ซึ่งทำให้หลายคนเริ่มเชื่อว่าเรื่องนี้อาจมีอำนาจบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นองค์กรขนาดใหญ่หรือกลุ่มที่ต้องการปกปิดความลับบางอย่างไว้ สิ่งที่น่าคิดคือเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าความจริงบางครั้งไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมดในทันที และในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าความลึกลับก็ยังคงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของผู้คน เราทุกคนต่างอยากรู้ว่า อะไรคือความจริง แต่บางครั้งความจริงนั้นอาจอันตรายเกินกว่าที่จะถูกเปิดเผยก็ได้ ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้ายืนยันได้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องแต่ง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือมันได้ปลุกให้คนไทยทั้งประเทศตื่นตัว สนใจและตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็นในชีวิตประจำวันมากขึ้น ทุกคนเริ่มระวังข่าวที่แชร์เริ่มหาความจริงด้วยตนเอง และเริ่มเข้าใจว่า ความจริง อาจมีมากกว่าหนึ่งด้าน